มาทุกคน เดี๋ยววันนี้จะมาทำเนื้อนะครับ เนื้อนี่จะเป็นเนื้อ เขาเรียกว่าเนื้ออะไร เนื้อตรงซี่โครงนะทุกคน นี่ก็จะประมาณนี้ จะมาทำเนื้อคลุกฝุ่นกันนะครับผมทุกคน โอเค เดี๋ยวไปหมักกัน ก่อนอื่นนะครับผม ผมก็จะใส่เกลือ เกลือป่น ไม่ต้องใส่เยอะนะ ใส่หน่อยเดียวพอ น้ำตาลนะครับ กะกะเอานะ ใครชอบรสหวานๆก็ใส่เยอะหน่อย แต่ผมไม่ชอบนะครับ นี่ผงนัว ผงนัวใส่หนักๆหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายนะครับ แล้วก็น้ำมันหอย น้ำมันหอยก็ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว ก็ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะเหมือนกัน กะกะเอาเลยนะทุกคน นี่น้ำปลาร้านะครับผม ใส่เพื่อความนัวนะทุกคน นี่ แล้วก็ขยำนะครับผม มือล้างแล้วนะทุกคน สะอาดนะครับ ขยำ ขยำให้มันเข้ากันนะทุกคน มา แล้วก็ อันนี้จะเป็นข้าวคั่วนะครับผมทุกคน ข้าวคั่ว ประมาณ 2 ช้อน แล้วก็พริกป่นนะครับ นี่พริกป่น ประมาณช้อนหนึ่ง 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็คลุกอีกทีหนึ่ง กลิ่นแบบหอมข้าวคั่วมากอะทุกคน นี่ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะหมักไว้สักประมาณ 30 นาทีนะทุกคน แล้วค่อยเอามาย่าง เมื่อกี้ลืมไปอย่างหนึ่งนะ ใบมะกรูดซอย ก็ผมจะใส่ประมาณสองใบนะทุกคน ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้ว เมื่อกี้ลืม เพิ่มความหอมนะทุกคน แค่ตอนนี้กลิ่นแบบ อื้อหือ โคตรน่ากินบอกได้เลย โอเค เดี๋ยวระหว่างช่วงที่เราหมักอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำน้ำจิ้มรอ